รัฐมนตรีสาธารณสุขยอมรับห่วงคลัสเตอร์สองสามีภรรยาที่เดินทางกลับจากเบลเยียมหลังพบผู้ติดเชื้อโอมิครอน ยี่สิบสอง คนกลุ่มเสี่ยงสูงกว่า หนึ่งร้อย คน สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ สองแสน คนต่อวันส่วนใหญ่เป็นเชื้อโอมิครอนที่ระบาดแล้วใน ห้าสิบ รัฐ สหราชอาณาจักรยอดติดเชื้อใหม่เพิ่มแสนคนติดต่อกันเป็นวันที่สอง ทหารเมียนมาโจมตีทางอากาศในพื้นที่กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ทำให้มีผู้อพยพเข้าไทยเพิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดตากสั่งการทุกอำเภอเตรียมความพร้อมรับมือผู้อพยพ ตำรวจเร่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เหลือหลังบุกจับตัวได้ทั้งคนไทยและชาวจีนที่กัมพูชาพร้อมล่าแก๊งอ้างเป็นตำรวจหลอกเหยื่อให้เคลียร์คดีออนไลน์ ตรวจความพร้อมสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีที่จะเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการได้วันแรกพรุ่งนี้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับสามมิติศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับคืนนี้เราเริ่มด้วยสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับซึ่งล่าสุดขณะนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์นี้ยืนยันแล้วอย่างน้อย สองร้อยห้า คนนะครับ โดยที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือคลัสเตอร์สองสามีภรรยาที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากเบลเยียม และกลับบ้านที่กาฬสินธุ์นะครับจนตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อโอมิครอนเป็น ยี่สิบสอง คน และมีกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงอีกกว่า หนึ่งร้อย คน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่าขณะนี้ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในไทยมีเพียงสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์เดลต้าและโอมิครอนซึ่งเป็นผลจากการผลจากการทดลองในฮ่องกงพบว่าเชื้อโอมิครอนนี่มีความสามารถในการแพร่เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึง เจ็ดสิบ เท่าครับ แต่ไม่ทำอันตรายต่อเนื้อปอดเท่ากับสายพันธุ์เดลต้า ขณะที่การเผยแพร่ของอังกฤษนะครับพบว่ามีการแพร่ระบาดในคนในครอบครัวเร็วถึง สิบจุดสาม เท่า นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังบอกว่าข้อมูลการศึกษาจากหลายหน่วยงานมีความเห็นตรงกันว่าการรับวัคซีนนั้นช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ในการป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนได้ ด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่าไทยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วสองร้อยห้าคนส่วนใหญ่อาการน้อยมากรักษาเหมือนกับโควิดทั่วไป ส่วนอาการปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมีเหงื่อออกตอนกลางคืนก็ถือเป็นอาการปกติของโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว สำหรับปัจจัยเสี่ยงในการรับเชื้อหลักๆก็คือการรับประทานอาหารร่วมกัน อยู่ในห้องที่ถ่ายเทไม่สะดวกพบปะพูดคุยกันเป็นระยะเวลานาน ที่กระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ และก็บอกว่าหนึ่งในกลุ่มการระบาดที่น่ากังวลก็คือครอบครัวสองสามีภรรยา ที่กาฬสินธุ์นะครับกรณีมีผลตรวจเบื้องต้นก่อนเข้าประเทศเป็นลบ และชะล่าใจจึงเดินทางกลับบ้านที่กาฬสินธุ์และจากการตรวจพบระบาดไปยังผู้สัมผัสรวมยี่สิบสองคน เป็นพนักงานร้านอาหารสิบเก้าคนและครอบครัวสามคนและยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกว่าร้อยคน
สามีภรรยาชาวกาฬสินธุ์เนี่ย ท่าน เดินทางกลับมาจากประเทศยุโรป ตรวจ พี ซี อาร์ ผ่านก็กลับกาฬสินธุ์แต่ ไม่ทันไรก็ไปหาญาติที่อุดรหาลูกชายหาอะไร แล้วคงไม่ได้ตรวจ ก็ไปแพร่เชื้อ
ที่อุดรธานีวันนี้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประชุมด่วนคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อหามาตรการรับมือการระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน พร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าขณะนี้มีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนที่เชื่อมโยง จากกาฬสินธุ์มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น เช่นเดียวกับนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สั่งให้ทุกภาคส่วนครับเร่งดำเนินการตรวจผู้ที่เดินทางไปที่ตลาดโรงสีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และจุดที่ผู้ป่วยยืนยันเดินทางไปเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้อเพิ่มเติมนะครับ สถานการณ์ในต่างประเทศนะครับหลายรัฐในภูมิภาคมิดเวสต์ของสหรัฐก็เร่งดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลังจากที่เชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนนี่ทำให้ผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ของสหรัฐรายงานว่าพบเชื้อโอมิครอนระบาดแล้วใน ห้าสิบ รัฐ ซึ่งเป็นการระบาดที่รวดเร็วมากนับตั้งแต่พบโอมิครอนในสหรัฐเป็นครั้งแรกเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเท่านั้น ปัจจุบันเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนได้แพร่ระบาดแซงหน้าเชื้อเดลต้าจนกลายเป็นสายพันธุ์หลักในสหรัฐอเมริกา โดยผู้ติดเชื้อในสหรัฐขณะนี้เป็นเชื้อโอมิครอน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล่าสุดสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อรายวันทะลุ สองแสน คน โดยที่รัฐอินเดียนาโอไฮโอและมิชิแกนเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลจากกระทรวงกระทรวงสุขภาพและบริการมนุษย์ของสหรัฐระบุว่า หนึ่งในสี่ของเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลนั้นเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะเดียวกันในวันนี้สายการบินยักษ์ใหญ่สองแห่งนะครับกก็คือ United Airlines และ Delta Airlines ก็ประกาศยกเลิกเที่ยวบินจำนวนกว่า สองร้อย เที่ยวในวันคริสต์มาสอีฟ ซึ่งสายการบินได้ประกาศให้ผู้โดยสารรับรู้ล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ประชาชนมาแออัดกันที่สนามบิน ส่วนที่สหราชอาณาจักรนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันทะลุ หนึ่งแสน คนติดต่อกันเป็นวันที่สองโดยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คนและเสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนทำให้เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันออกมาแถลงก่อนวันคริสต์มาสว่าขอให้ประชาชนเร่งเข้ารับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า พร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลจะไม่ล็อกดาวน์ก่อนวันคริสต์มาส และก็บอกว่าบรรยากาศเฉลิมฉลองคริสต์มาสในปีนี้จะต้องดีกว่าปีที่แล้ว ขณะทางด้านสำนักงานความมั่นคงด้านสุขภาพของสหราชอาณาจักร ยู เค เอส เอส เอ นะครับได้ออกมาแนะนำว่าการยกระดับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ควรจะอ้างอิงจากผลกระทบมากกว่าความรุนแรงของอาการหลังจากที่เมื่อวานนะครับรัฐบาลของสหราชอาณาจักรออกมาเปิดเผยว่าเชื้อโอมิครอนทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการป่วยรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเว็บไซต์ข่าวของ Newsweek ของสหรัฐนะครับรายงานว่านักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยกองทัพบกวอเตอร์รีด เตรียมเปิดตัวซุปเปอร์วัคซีนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับซึ่งมีประสิทธิภาพในการต่อต้านทั้งโรคซาร์สและโควิด สิบเก้า ได้ทุกสายพันธุ์รวมไปถึงเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดหนักอยู่ในขณะนี้ รายงานระบุว่าวัคซีนตัวนี้ครับใช้เวลาในการพัฒนาขึ้นมาเกือบสองปี หลังจากที่กองทัพสหรัฐได้ทราบถึงลำดับ ดี เอ็น เอ ของโควิด สิบเก้า เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยดรเควอนโมจราด ผู้อำนวยการของแผนกโรคติดเชื้อของวอเตอร์รีดก็ให้สัมภาษณ์ว่า ในการทดสอบเบื้องต้นนั้นวัคซีนมีประสิทธิภาพในเชิงบวก ซูเปอร์วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนชนิดที่เรียกว่าเฟอริตินนาโนพาร์ติเคิล มีโปรตีนลักษณะเป็นรูปทรงลูกฟุตบอลนะครับที่มีพื้นผิวแตกต่างกัน ยี่สิบสี่ แบบ ซึ่งต่างจากวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ตัวอื่นๆที่เคยมีมา ทำให้สามารถ ยึดติดกับโปรตีนตรงส่วนที่เป็นหนามของโควิด สิบเก้า ได้ทุกสายพันธุ์เป็นอย่างดีครับ พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ากระทรวง ดี เอส และตำรวจกำลังเตรียมที่จะเร่งปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มที่อ้างตัวเป็นตำรวจนะครับและคุณฐปณีย์ เอียดศรีชัยยังติดตามสถานการณ์แนวชายแดนไทยพม่านะครับเพราะว่ามี การ โจมตีทางอากาศของทหารพม่าต่อ พื้นที่ของกะเหรี่ยงเคนอยู่ คนไทยริมชายแดนที่ด้านแม่สอดจังหวัดตากนะครับหลายหมู่บ้านอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาทหารเมียนมาได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศในพื้นที่ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ ทำให้มีผู้อพยพเข้ามาเพิ่มอีกสองร้อยยี่สิบหกคนเพิ่มจากเดิมรวมกว่า สามพันสองร้อย คนแล้วครับ พวกเขาอยู่ในที่พักพิงที่ปลอดภัยชั่วคราวของไทยกองกำลังนเรศวรก็เตือนไปที่รัฐบาลเมียนมาให้ระวังการใช้อาวุธและอากาศยานปฏิบัติการทางอากาศซึ่งไทยก็พร้อมจะตอบโต้ทันทีที่มีการรุกล้ำอธิปไตยของไทยนะครับ ติดตามในรายงานคุณธปนียศรีชัยครับ
สถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตึงเครียดขึ้นอีกครั้งค่ะหลังจากทหารเมียนมานั้นเปิดฉากโจมตีทางอากาศในพื้นที่ของทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ด้านจังหวัดเมียวดีส่งผลให้มีผู้อพยพมาที่ประเทศไทยเพิ่มเติมนะคะและคนไทยที่อยู่ตามริมชายแดนก็หวาดผวามีการอพยพไปในที่ปลอดภัยด้วยค่ะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อส ทหารและตำรวจในทุกหมู่บ้านริมชายแดนไทยเมียนมา เช่นบ้านแม่กุหลวง ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จัดเวรยามดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่บางครอบครัวอพยพไปบ้านญาติ หลังเมื่อคืนที่ผ่านมา ทหารเมียนมาเปิดปฏิบัติการทางอากาศโจมตีทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เสียงเครื่องบินและระเบิดได้ยินถึงฝั่งไทย กองกำลังนเรศวรตรวจพบ การปฏิบัติการทางอากาศของเมียนมาห่างจากชายแดนไทยไปทางทิศตะวันตกประมาณ เก้า กิโลเมตร ในเมืองเลเกกอ จังหวัดเมียวดี และยังมีเหตุปะทะในเมืองแม่ทอดตะเล ห่างชายแดนไทยริมแม่น้ำเมยไปเพียง ห้าร้อย เมตร ทำให้มีกระสุนไม่ทราบชนิดไม่ทราบฝ่าย ตกมาบริเวณริมแม่น้ำเมย สิบเจ็ด นัด กองกำลังนเรศวรได้สั่งการกรมทหารราบที่ สิบสี่ ทำการยิงเตือนด้วยกระสุนควัน เพื่อแจ้งเตือนไปยังกองกำลังทั้งสองฝ่ายรวมทั้งทำการประท้วงไปยังรัฐบาลเมียนมา ผ่านคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่น ที บี ซี ให้ฝ่ายเมียนมาระวังการใช้อาวุธ และการใช้อากาศยานปฏิบัติการทางอากาศ โดยไทยจะตอบโต้ทันทีที่พบการรุกล้ำอธิปไตย และวางกำลังลาดตระเวนตามแนวชายแดน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนไทย ซึ่งชาวบ้านแม่กุหลวงและบ้านไร่ดอนชัยยอมรับว่าหวาดกลัวกว่าทุกครั้ง เพราะมีการใช้อาวุธหนักรุนแรงในรอบหลายสิบปี
มีบางส่วนที่เขาอพยพไปอยู่กับพี่น้องเขาด้านใน เขามีญาติอยู่ก็เขาเขาก็ไปหลบอยู่ที่นู่น บางคนบ้านบ้านชั้นเดียวแบบเนี้ยเขาก็จะอพยพไป เพราะว่ามีรายงานว่าจะมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดอีก เขาก็เลยป้องกันตัวไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้ก็บ้านผมก็มันเป็นสองชั้นก็ เต็มที่ก็หลบอยู่ข้างล่าง
ตอนแรกนี่ได้ยินเสียงเครื่องบินขึ้นก่อน สักพักก็ดังขึ้นมาเลย เสียงชัดมากค่ะ ตั้งแต่โตมานี่ครั้งแรกเลย ค่ะ วันนี้นี่เตรียมความพร้อมคือได้เสียงดังขึ้นไม่ดีก็ไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี่คือว่ามันฉุกเฉินเนาะไม่ได้อะไรเลย ไปแต่ตัวเมื่อวาน
โดยที่บ้านแม่กุหลวงยังเป็นจุดที่ตั้งพื้นที่อพยพชั่วคราวสำหรับผู้อพยพมาใหม่ซึ่งกลุ่มนี้ สองร้อยยี่สิบหก คนมาจากเหตุโจมตีทางอากาศเมื่อคืนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ไทยได้ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและเดินทางกลับไป ห้าสิบเก้า คนเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนอาจจะให้ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยคอกวัวลุงปันรวมกับกลุ่มเดิมที่มีอยู่แล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน ส่วนที่โรงเรียนแม่เตากลางมีผู้หนีภัยที่เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมเดินทางกลับไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนคงเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสอง คนยังคงได้รับการดูแลเรื่องอาหารและการแพทย์จากเจ้าหน้าที่ไทยเป็นเวลา สิบ วันแล้วรวมถึงที่คอกวัวมหาวันเมยโค้งมีเข้ามาเพิ่มอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนรวมมีผู้หนีภัยอยู่ในความดูแลของไทยอีกกว่า สามพันสองร้อย คนซึ่งนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยืนยันว่าไทยให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและผู้เดินทางกลับเป็นผู้ที่สมัครใจส่วนที่เหลือต้องให้สถานการณ์ปลอดภัยและได้สั่งการทุกอำเภอในพื้นที่ชายแดนเตรียมพร้อมรับมือการอพยพด้วยซึ่งมีการเตรียมแผนไว้ทั้งหมดแล้วรวมถึงการดูแลคนไทยที่มีแผนอพยพในพื้นที่ปลอดภัย ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของทหารเมียนมาครั้งนี้เป็นปฏิบัติการที่รุนแรงหวังกวาดล้างทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่ผนึกกำลังกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชน พี ดี เอฟ ต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาทำให้มีผู้อพยพได้รับผลกระทบนับหมื่นคนซึ่งสามวันก่อนหน้านี้สหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ออกแถลงการณ์ขอบคุณรัฐบาลไทยและประชาชนไทยที่ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับผู้ลี้ภัยและห่วงสถานการณ์จากวิกฤตจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของเมียนมาจึงเรียกร้องให้สหประชาชาติกำหนดเขตห้ามบินในเมืองเลเกกอโดยเรียกประชุมฉุกเฉินคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงและเกิดการสังหารประชาชนแต่ดูเหมือนไม่เป็นผลเพราะทหารเมียนมายังโจมตีทางอากาศจนส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในรัฐกะเหรี่ยงได้รับความเสียหายและ เค เอ็น ยู ยังเรียกร้องให้ทหารเมียนมาถอนตัวจากการเมืองร่วมกันจัดตั้งสหพันธรัฐประชาธิปไตยซึ่งจะเป็นทางออกเดียวในการยุติสงครามกลางเมืองที่ดำเนินมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี สำหรับพื้นที่เลเกกอที่ถูกโจมตีทางอากาศก่อตั้งขึ้นในฐานะเมืองใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงระหว่าง เค เอ็น ยู และกองทัพเมียนมาโดยได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากมูลนิธินิปปอนฟาวเดชั่นของญี่ปุ่นแต่เหตุสู้รบเกิดขึ้นหลังทหารเมียนมาเข้ามาโจมตีเมืองเลเกกอเพื่อค้นหานักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยซึ่งถือเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งแรกในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงที่อยู่ภายใต้การดูแลของกองพลที่ หก ของ เค เอ็น ยู นับตั้งแต่มีการลงนามหยุดยิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทัปปนี เอสีชัยข่าวสามมิติรายงาน
แก๊งแอบอ้างเป็นตำรวจที่ไปตั้งฐานหลอกลวงคนไทยอยู่ที่กัมพูชาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มแรกครับที่จะถูกกระทรวง ดี เอส และตำรวจ พี ซี ที เร่งปราบปราม เพราะว่าสร้างความหวาดกลัวให้กับ ผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายขบวนการที่ต้องเร่งปราบปรามและขยายผลยึดทรัพย์เป็นลำดับต่อไป ติดตามในรายงานคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ครับ
คือเขาพูดอะไรมากลัวแล้วก็แบบ เขาสั่งอะไรมาคือกลัวกลัวกลัวมากตอนนั้นนะก็คือโอนไปให้เขา
นี่คือผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แอบอ้างเป็นตำรวจรายล่าสุดโดยใช้ไลน์โทรมาข่มขู่จึงกลัวและโอนเงินไปกว่าหนึ่งล้านบาท
แล้วเขาก็ add ไลน์หนูมา add ใช้เบอร์หนู add มาก็คือคุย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 ก็คือบังคับเหมือนจะทำให้หนูเป็นผู้ต้องหาเป็นร่วมกับอ่าคดีกับนายสมศักดิ์อะไรเงี้ยคือคุยก็คือคุยเยอะค่ะคุยข่มขู่อะไรให้เรากลัวแล้วเขาก็โอนสายไปหาธนาคารแล้วก็ให้เราคุยกับทางธนาคารแล้วก็โอนสายให้เราไปคุยกับผู้กำกับอะไรคือเยอะค่ะทำให้เราสับสนแล้วก็ตอนเหมือนว่าคุยอยู่เนี่ยก็คือเขาอัดเสียงอัดวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานห้ามให้เสียงที่สามแทรกเข้ามาไม่งั้นจะเสียรูปความจะเสียคดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าได้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเพราะเมื่อได้รับโทรศัพท์และเป็นเบอร์โทรศัพท์ของสถานีตำรวจก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้แอปพลิเคชันไลน์โทรแน่นอนว่าผู้เสียหายย่อมเชื่อว่าสายที่โทรมาเป็นตำรวจ
ผมเช็คประวัติคุณแล้วนะผมก็พอจะทราบนะครับแล้วก็ คือจะช่วยเนี่ยไม่สามารถ อ่าเกินกว่านี้ได้หนูเข้าใจไหม ถ้ามันอ่าเกินกว่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นการช่วยเหลือภายในเนี่ยจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมสอบอย่างนี้นะครับมีการยืนยันนะนะผมก็พอจะช่วยเหลือธนาคารนี่แหละที่ผมเป็นกังวลที่สุดนะครับ ขนาด อ่าผมไม่ได้พาดพิงถึงธนาคารใดธนาคารหนึ่งครับเพียงแต่พนักงานนะครับ นะครับยังไม่สามารถเชื่อใจได้เลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส ซึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่และตำรวจ พี ซี ที เข้าร่วมจับกุมโดยไปค้นที่อาคารพาณิชย์ในเมืองสีหนุวิลซึ่งเป็นอาคารบ่อนคาสิโนบนชั้นสิบภายในแบ่งเป็นห้องหลายสิบห้องมีโทรศัพท์เซิร์ฟเวอร์โดยใช้แอปพลิเคชันไลน์กำลังแชทหลอกคนไทยโดยมีคนไทยไม่ต่ำกว่า แปดสิบ คนขณะเข้าตรวจค้นจับกุมได้ สามสิบสอง คนคนจีน ห้า คนและอีกจุดอยู่ที่กรุงพนมเปญพบคนไทยอยู่ในห้องจำนวน เจ็ด คน
เป็นแก๊งที่มีหัวหน้าแก๊งเป็นคนจีนนะครับ แล้วก็มีคนไทยเนี่ยที่ถูกจ้างเข้าไปเป็นเป็นลูกทีม ผมว่าประมาณสามร้อยคนนะครับที่เข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วก็โทรเข้ามาหลอกลวงคนไทยนะให้โอนเงินเข้าไปเข้าไปในบัญชีม้านะครับเกิดความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านครับอันนี้เราทลายขบวนการนี้ได้สำเร็จแล้วครับตอนที่เข้าจับกุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาเข้าไปจับกุมให้เรานะครับ แล้วก็พบมีคนไทยอยู่ในนั้นเนี่ยมีหัวหน้าแก๊งแล้วก็มีทีมงานอยู่สามสิบกว่าคนที่เราจับตัวได้นะครับจริงๆสภาพอาคารเนี่ยเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะฮะขนาดใหญ่ น่าจะอยู่กันได้ถึงสามร้อยคน แล้วก็มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตต่อเชื่อมเพื่อจะโทรเข้ามาที่เมืองไทยเพื่อมาหลอกลวงคนไทยครับ
โดยหนึ่งในตัวการสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้คุมคนไทยและเป็นผู้ดูแลบัญชีให้กับคนจีนชื่อนายพยัคฆภูมิชิงลู่ซึ่งมีหมายจับในคดีฉ้อโกงหลายหมายและหมายจับในคดีปลอมเป็นตำรวจโดยโทรทางไลน์มาขู่เหยื่อที่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงแทบทั้งสิ้น
นายพยัคฆพลเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับเป็นเหมือนผู้จัดการนะครับที่บริหารจัดการทั้งหมดโดยทำงานร่วมกับคนจีนนะครับที่เป็นมาเฟียเป็นนายทุนอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็เอาคนไทยเนี่ย จากบ้านเราเข้าไปอยู่นะครับหลายเดือนแล้วครับแล้วก็ฝึกซ้อมแล้วก็ให้โทรมาหลอกลวงคนไทยนะครับในการโอนเงินด้วยการหลอกลวงอุบายต่างๆนะซึ่งถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับมีความผิดแน่นอนครับต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ต้องประสานงานกับทางการของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับว่าอย่าให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกผมท่านนายกรัฐมนตรีทั้งท่านพลเอกประยุทธ์ก็ได้มอบนโยบายนะครับว่าต่อไปเราก็ต้องไปประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ
ส่วนภาพผู้ต้องหาที่แก๊งมิจฉาชีพตำรวจปลอมนำมาใช้แอบอ้างพบว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดและการฟอกเงินแต่อย่างใดแต่เป็นภาพที่ตำรวจสอบสวนกลางควบคุมตัวนายประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงหลอกระดมทุนไปฝากขังต่อศาลไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดจึงเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อสุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาดูสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีล่าสุดนะครับเตรียมเปิดให้ประชาชนเข้าใช้พรุ่งนี้วันแรกครับ ข่าวสามมิติยังติดตามแผนฟื้นฟูเมืองด้วยพื้นที่สาธารณะของกรุงเทพมหานครนะครับ โดยพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่โครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรี จะเปิดให้ประชาชนเข้าใช้พื้นที่อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในโครงการนำร่องจากห้าโครงการที่เป็นของขวัญปีใหม่ให้คนกรุงเทพ โครงการนี้เป็นการปรับปรุงระบบบริหารจัดการน้ำควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะ ลดปัญหาน้ำเน่าเสียและการระบายน้ำในพื้นที่ย่านธุรกิจของเมือง ติดตามกับคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของจุดก่อสร้างใกล้แยกถนนสาทรตัดถนนนราธิวาสราชนครินทร์เหลือเพียงการตกแต่งพื้นที่และวางระบบน้ำอีกเล็กน้อยซึ่งคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
คือเป้าหมายของโครงการนะครับจะเสร็จจริงๆแล้วประมาณ สามสิบเอ็ด มกราคม แต่ทางท่านผู้บริหารเนี่ยท่านมีนโยบายว่าอยากจะเปิดเป็นนิทรรศการให้คนที่สนใจเกี่ยวกับโครงการอย่างวันนี้เราเห็นคนมาชมก่อนทำความเข้าใจและได้ถ่ายรูปเกี่ยวกับโครงการก่อน ดังนั้นถ้าภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้เราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะต้องเปิดภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม แต่ที่คำว่าเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่ว่าเสร็จทั้งโครงการนะครับ โครงการเรามีอีก สาม ส่วน ตรงนี้คือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของโครงการดังนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนนำร่องที่เราต้องการทำให้เสร็จก่อนนะครับ
และนี่คือบรรยากาศในตอนค่ำคืนที่ตกแต่งไปด้วยแสงไฟเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาส ซึ่งนอกจากความสวยงามของการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้ว โฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าโครงการนี้ยังเป็นการปรับปรุงระบบการจัดการน้ำตลอดแนวคลองแห่งนี้ใหม่ทั้งหมด ยกเลิกการปล่อยน้ำเสียลงคลอง แยกส่วนระหว่างท่อน้ำทิ้งกับน้ำฝน ขณะเดียวกันก็เชื่อมระบบคลองเข้ากับคลองสาทรต่อสวนลุมพินีที่มีสถานีบำบัดน้ำคลองช่องนนทรีที่บำบัดน้ำได้เฉลี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันปล่อยน้ำดีกลับเข้ามาบำบัดน้ำเสียภายในคลองรวมทั้งขุดลอกความลึกจาก สอง เมตรเป็น สี่ เมตรเพิ่มประสิทธิภาพให้พื้นที่แก้มลิงซึ่งวันนี้สิ่งหนึ่งที่ทีมข่าวเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือสภาพน้ำในคลองที่ดูมีคุณภาพดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา
เราแยกน้ำเสียออกน้ำเสียเนี่ยจะถูกลำเลียงไปที่โรงบำบัดทั้งหมดและน้ำที่อยู่ในคลองเนี่ยจะเป็นน้ำฝนอย่างเดียวหรือน้ำดีอย่างเดียวซึ่งตรงนี้มันก็ป้องกันที่จะไม่ให้เกิดน้ำเสียซึ่งในคลองในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่มีคลองไหนที่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะเราต้องการทำคลองนี้ให้เป็นคลองต้นแบบให้สำเร็จให้ได้ฮะแต่ในการที่จะปรับปรุงให้ยั่งยืนเนี่ยเรามีโครงการที่จะใช้น้ำบำบัดจากโรงบำบัดน้ำเนี่ยที่ช่องนนทรีเรามีปลายคลองมามีมา ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะแต่น้ำบำบัดเราไม่เคยได้ใช้เลยซึ่งระบบตรงนี้จะบำบัดผลักน้ำบำบัดเนี่ยเข้ามาสู่คลองในเดือนเมษายนซึ่งจะทำให้น้ำในคลองสะอาดมากขึ้น
แล้วอย่างนี้พอผลักน้ำมานี่น้ำมันจะเชื่อมไปที่ไหนต่อบ้าง
เอ่อตรงนี้นะครับคลองเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมน้ำจากคลองช่องนนทรีตรงนี้นะครับเข้าสู่คลองสาทรคลองสาทรเนี่ยเรามีแผนที่จะเชื่อมเข้าไปในสวนลุมสวนลุมตอนนี้เป็นน้ำตายไม่มีน้ำน้ำที่มันสกปรกเพราะว่าน้ำมันไม่ไหลพอเสร็จจากสวนลุมออกไปคลองต้นสนออกไปคลองไผ่สิงโตตรงนี้ก็จะเป็นเครือข่ายน้ำในกรุงเทพมหานครที่จะช่วยเมืองได้ด้วยครับ
การก่อสร้างคลองช่องนนทรีจะแบ่งเป็น ห้า ช่วงตลอดความยาว สี่จุดห้า กิโลเมตรของคลองสายนี้ตั้งแต่ช่วงถนนสุรวงศ์ต่อเนื่องไปจนถึงถนนพระรามสามซึ่งจุดแรกที่เริ่มก่อสร้างบริเวณแยกถนนสาทรตัดถนนนราธิวาสราชนครินทร์มีระยะทาง สองร้อย เมตรที่ปรึกษาโครงการระบุว่าโครงการนี้ใช้แนวคิดเชื่อมผู้คนเข้ากับพื้นที่สาธารณะและลำคลองการออกแบบจึงเน้นการปรับปรุงทางเท้าสร้างลานกิจกรรมสวนสาธารณะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เกิดภายในเมืองมากขึ้นเพื่อประโยชน์ของประชาชนที่อยู่อาศัยและสัญจรในสามเขตคือเขตบางรักสาทรและยานาวา
สำหรับคนเราคนเมืองในปัจจุบันมันคือที่ระบายน้ำ แล้วก็เป็นที่ที่แบบช่วยกักน้ำในช่วงน้ำท่วมแต่จริงๆแล้วคลองมันคือชีวิตนะคะสมัยก่อนเราอาบน้ำอะไรเดินทางด้วยคลองตอนนี้คลองมันกับเราเนี่ยเราไม่อยากจะเจอกันละ แต่ถ้าเกิดการพัฒนาตลิ่งหรือขอบมุมเนี่ยให้มันเกิดการเปิดให้มันเกิดพื้นที่สีเขียวให้เกิดการเชื่อมโยงเข้ากับระบบขนส่งของเมืองได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น strategy ที่ทำให้เหมือนคลองต่างๆอย่างเช่นในเมืองอัมสเตอร์ดัมหรือแม้แต่ชองเกชอนในเกาหลีเนี่ยมันเป็นการพัฒนาเมืองผ่านคลองค่ะแล้วนั่นมันจะยั่งยืนในทุกหลากหลายทุกมิติเลย
โครงการนี้เป็นหนึ่งในห้าโครงการฟื้นฟูเมืองภายใต้แนวคิดฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตของกรุงเทพมหานครประกอบไปด้วยโครงการปรับปรุงถนนสีลมโครงการปรับปรุงถนนพระรามสามโครงการสวนลุมพินีหนึ่งร้อยปีโครงการฟื้นฟูคลองผดุงกรุงเกษมและสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีซึ่งขณะนี้ทุกโครงการเริ่มดำเนินการแล้วโดยจะทยอยเปิดตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนกรุงเทพมหานคร วันคริสต์มาสพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นวันแรกที่สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีจะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากพื้นที่นี้ได้อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถเดินทางมาได้ง่ายๆครับติดรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรีครับก็แนะนำว่าสามารถใช้ระบบขนส่งมวลชนก็จะสะดวกที่สุดครับธีรุต นิมโลธรรมข่าวสามมิติรายงาน
ข่าวสามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศจัดงานนะครับที่งานเชียงรายดอกไม้งามที่สวนตุงและโคมเทศบาลนครเชียงรายที่อำเภอเมืองนะครับ ในงานก็ถูกเนรมิตพื้นที่ให้มีแต่ดอกสีม่วงจำนวนมากนะครับเพราะเป็นสีประจำจังหวัดเชียงราย มีอุโมงค์ภูเขาดอกไม้รถไฟดอกไม้ มีลานดาราศาสตร์แล้วก็จักรวาลดอกไม้นะครับ ช่วงเวลากลางคืนก็จะจัดกาแล็กซี่ดวงดาวดอกไม้หรือจักรวาลดอกไม้นะครับ งานเชียงใหม่ดอกไม้งามนี่จะเชียงรายดอกไม้งามนี่จะจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง เก้า มกราคมปีหน้านะครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ